สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck Thailand นะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ ของการเดินทางเนาะ ต่อจาก EP ที่ 1 นะครับนี่ ตอนนี้ก็เดินทางใกล้จะเข้าสู่อำเภอพลแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ Dear Dump and Truck Thailand เนาะ ต้องขออภัย FC ทุกท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ ที่ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ เพราะว่าช่องของ Dear Dump and Truck Thailand ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของรถบรรทุกเนาะนะครับ แล้วพักหลังๆนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ ด้วยเหตุผลหลายๆด้านนะครับ ก็เลยไม่ทำเลยนะครับ เกือบปีนะครับ เกือบปีได้เนาะนะครับ ช่วงนี้ก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ บรรยากาศของการเดินทางนะครับ ต้องขออภัย FC ด้วยจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้อัพคลิปลงช่องเลยนะครับ ต่อจากนี้ไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำคลิปเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าต้องดูกับสถานการณ์ด้วยนะครับ ก็คือถ้ามีรถ10 ล้อ 6 ล้อนะครับ จอดขายแถวไหน ถ้า Dear Dump and Truck Thailand มีโอกาสได้ผ่านไปตรงนั้นนะครับ ก็จะถ่ายรีวิวมาให้ FC ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าช่องของ Dear Dump and Truck Thailand นะครับ ก็มันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับ Dump and Truck เนาะก็คือรถดัมนะครับ รถบรรทุกนะครับแล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นๆแทรกมาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เบื่อกันนะครับ FC ครับเนาะก็พยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็ถามว่าได้รับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้รับเขาเรียกว่าได้รับความนิยมอยู่นะครับ ได้รับความนิยมอยู่เนาะลองทำมาก็มี FC มาดูนะครับ ก็ดีใจนะครับFC ท่านใดนะครับอยากคุย อยากแชทกับ Dear Dump and Truck Thailand ก็คุยได้นะครับ คุยในคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือใน Facebook ก็ได้นะครับ เพราะว่า Facebook Dear Dump and Truck Thailand ก็มีเนาะ นี่ นะครับ บรรยากาศวันพฤหัสก็จะประมาณนี้นะครับ รถก็ เยอะ นะครับถือว่าเยอะนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ จะเข้าสู่อำเภอพลแล้วนะครับนี่ อีกไม่เกิน2กิโลก็ จะถึงตัวอำเภอแล้วนะครับ Dear dump&truck Thailand นะครับก็ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด นะครับ FC คือ Dear dump&truck Thailand นะครับทำงานอยู่ที่ขอนแก่น นะครับแล้วก็ กำลังจะกลับบ้านที่โคราชนะครับนี่ ขอนแก่นโคราชก็ ใกล้ๆนะครับเพราะว่าเราเดินทางบ่อย ก็มีความรู้สึกว่า มันใกล้นะครับ เนาะ อันนี้ตอบไปเพื่อนะครับเผื่อ FC สงสัย นะครับว่า Dear dump&truck Thailand เดินทางไปไหน นะครับเนาะอันนี้ก็ บอกไว้เลยนะครับว่า Dear dump&truck Thailand ทำงานอยู่ขอนแก่นนะครับเนาะ แต่ภูมิลำเนานะครับเป็นคนโคราชนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงนะครับติดไฟแดงอยู่ที่ สี่แยกอำเภอพลนะครับนี่ ก็ เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ Dear dump&truck Thailand ก็จะเดินทางคนเดียวโดยตลอด นะครับ ไม่มีเพื่อนร่วมทางนะครับหมายถึงว่า คนที่กลับบ้านด้วยไม่มีนะครับ เพราะว่าที่ทำงานเราเนาะ ที่ทำงานเราส่วนใหญ่ก็มีแต่ คนในพื้นที่นะครับน้อยน้อยนะครับที่ จะมีคนต่างจังหวัดไปทำงาน นะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า เราก็เต็มใจนะครับที่จะไปทำเนาะ เวลาขับรถกลับบ้านนะครับ Dear dump&truck Thailand ก็จะมีความสุขมากนะครับ FC ครับ เหมือนเรา ได้ผ่อนคลายนะครับ เพราะว่า คือชีวิตการทำงานของเราเนาะ มันจะอยู่แต่สิ่งเดิมๆอะครับ FC ครับ เนาะก็ประมาณว่ามันจำเจเนาะ ชีวิตมันวนลูปแต่ อย่างเดิมอะครับ ชีวิตมันวนลูปอยู่แต่เรื่องเก่าๆเดิมๆนะครับ เวลา มีวันหยุดนะครับ เวลาได้เดินทางก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนเราได้เปิดหูเปิดตาครับ ง่ายๆเลย เนาะ ก็ชอบนะครับ ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ เพราะว่า เราได้เจอคนที่มันค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงเราจะไม่ได้คุยกับเขานะครับ แต่เราได้เห็นนู่นนี่นั่นนะครับ มันตื่นตาตื่นใจเราดี นะครับ ส่วนตัว Dear dump&truck Thailand ก็ชอบการเดินทางเป็นพิเศษ นะครับ มันมีความสุขดี มัน happy กับชีวิตเราดี มันทำให้ชีวิตเรามันไม่น่าเบื่อ นะครับ อันนี้ก็ มาถึง อำเภอพลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ กว่าจะไปถึงโคราชก็น่าจะประมาณ 2-3 ทุ่ม นะครับ ก็ อย่างที่พูดไป นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกัน นะครับ เอาให้ FC ได้ชมกันเนาะ เผื่อบางคน บางท่าน อยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่า ทำงานนะครับ รู้สึกเบื่อๆก็เปิดชมคลิปวิดีโอของ Dear dump&truck Thailand ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงเล็กๆของการเดินทางนะครับ แต่ถ้าเราได้ดูมันจะทำให้เราผ่อนคลายนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่า Dear dump&truck Thailand เชื่อแบบนี้นะครับ ถามว่า Dear dump&truck Thailand ดูไหมดูนะครับ ส่วนใหญ่ Dear dump&truck Thailand จะดูช่องเกี่ยวกับรถใหญ่นะครับ เวลาเขาเดินทาง 2-3 ชั่วโมง นะครับ เดินทางไปไหนไกลๆนะครับ เราจะมีจินตนาการค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ เราก็จินตนาการไปว่า เราได้ขับรถคันนั้นนะครับ เราจินตนาการไปเลย นะครับ แล้วให้เรา ไปอยู่ในคลิปนั้นเลย เปรียบเสมือนเราเป็นคนขับเลยนะครับ ทั้งๆที่เราดูคลิปนะครับ FC มันก็จะทำให้เราแบบ happy กับมันนะครับ มีความสุข เนาะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลนะครับ ของแบบนี้ก็ ไปบังคับ ก็ไม่ได้เนาะ ไปบอกไปสอนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Dear dump&truck ชอบจินตนาการแบบนี้นะครับ จินตนาการล้ำเลิศนะครับ พูดง่ายๆเนาะ มันก็จะทำให้เราแบบ ไม่น่าเบื่อนะครับ ชีวิตที่มันอยู่กับเดิมๆปกติมันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อในที่นี้คือว่ามันจำเจนะครับ ชีวิตเรามันวนลูปแต่สิ่งเก่าๆเดิมๆนะครับ เวลาเราได้ดูอะไรที่มันผ่อนคลาย มันก็ทำให้หัวใจเราชื่นมื่นขึ้นเนาะนะครับ อันนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของ Dear dump&truck เลยนะครับเนาะ คนแต่ละคนนะครับก็จะมีวิธีการผ่อนคลายที่แตกต่างกันออกไปเนาะ บางคนบางท่านก็ชอบดูคลิปตลก ดูรายการทำอาหารโน่นนี่นั่นนะครับ ส่วนตัว Dear dump&truck ก็ชอบนะครับ ชอบดูช่องเกี่ยวกับรถนะครับ เป็นรถบรรทุกนี่โอ้โหชอบมากเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ FC ครับ ก็ฝอยไปนานแล้วนะครับ ก็ฝอยนานไปก็เดี๋ยวกลัว FC จะรำคาญกันนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเดินทางต่อนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ